ขึ้นสูงสูง ลงกระซ่าตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงาน บ้านสวนจิรายุจงโชคดี สามสองหนึ่งไป ครับออกตัวในองศา ลมพอประมาณนะครับ ลมพอประมาณ มากหน่อยติดตาม ไปไปข้างนอกเด้อตากล้องไป
เป็นน้ำฐานบ่
ครับลมโตเลยนะครับลมโตไหลนะครับ
หลาย
ครับโอ้ยออกไปลมๆนะครับโคตรมาหลายครับ
ฐานนี่ ฐานนี่เป็นฐานปล่อยขีนาขีปนาวุธหรือเปล่านะครับฐานนี้
ครับการ
ฐานปล่อยขีปนาวุธนะครับ
เอา เล่าล่างเล่าไฟลงตัวบ้างเลยนะครับ
ฐานนี้ล่มตลอด
เอกได้ฟังได้แต่ องศาคือโตแปร ครับทางพี่น้องแฟนมันแย่ที่เห็นกับย่าน้องเด้อนะครับ จ่ายเงินผิดไป จักบาท โอ้ไปครับสองพัน ครับมามามาด้วยนะครับมาที่ของเก่าเลยมาเอาเอามาขึ้นเพิ่นนะครับเพราะว่ามันใจผิดนะครับ อ่าอ่าทางคนไปทางที่จะช่วยปัจจัยทางมามามาเขามาช่วยตลอดกำลังได้ร้อยสิบแต้ม น้ำหนักก็จะสีลดลดมาอยู่ปลายหน่อยๆครับ พี่น้องแฟนพันธุ์แท้ที่เล่นที่ช่วยกันบางเทื่อบางที่ผู้ยังเป็นการจ่ายเงินผิดนะครับ ครับมีน้ำจิตน้ำใจต่อกันเด้อนะครับพ่อได้จังเอานะครับ ครับถ้าพ่อเป็นของเจ้าของก็อย่าเอา บางเทื่อ เล่นสองพัน ก็มาแจ้งว่าสอง ผู้จ่ายเป็นจ่ายเป็นที่นะครับรูปลักษณ์แบบนี้ก็มี ลังเสือเด่นพันเดียวนั่นแหละมาบอกว่าสองกับเป็นสี่ไปจะได้บาท ครับในช่องน้ำเงินนะครับช่องน้ำเงินน้อยๆหางเบียดลงมาทางด้านขวา ครับกำลังในรอยหกสิบนะครับครับเป็นร่องหลายเลยนะเด้อ ครับเป็นกำลังใจให้นะครับกับทีมงานของบ้านสวนที่ได้อยู่ในสนามต่อไปครับ ครับเป็นร่อง ว่า องศาบ่อำนวย ระบบข้อเข้าได้ดีนะครับ ครับถอดลม ในฝาแจมผสมกับฝาทองเข้า ครับกำลังได้ลอยครับ เก้าสิบนะครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบผ่านไป
ครับเบิ่งบืนเสเลขสามร้อยละเห็นบ่
กำลังสิมาซื้อฐานแล้ว
ครับทางทีมงานจัดทำดีแล้ว เอาพ่อดันโยกไปคุยกับโรเบิร์ตสายควัน มีตัวเลขแจ้ง โรเบิร์ตสายควัน
เรารอเวลาสุดท้ายเลยนะครับ
ครับแจ้งที่บอกน้อง